ให้เทื่อสิบเทื่อซาวแล้วบางเทื่อก็
โดย
บางเทื่อก็บ่ได้ให้
อืม
โดยว่าไปโรงเรียนเนี่ยเบิดมือเลยจักพันน้องละ
บางเทื่อสองสามพันนี่ล่ะ
โอ้คือถูกแท้เฮ้ย
อืม
ก็มีอยู่บ่แนวสองสามพันในโรงเรียนน่ะ
เครื่องของมันก็
มี
ก็ข้าวต้มขนมนิดหน่อยเนาะ
อืม
โดย
อืม
อืม
แล้วก็ขึ้นไปโรงเรียนกับมือนี่แสดงว่าเศร้าพันนี่ก็กุ้มจนจะกุ้มอาทิตย์เนาะจนจะกุ้มเพราะว่าอันไปโรงเรียนมื้ออาทิตย์หนึ่งก็ได้ไปอยู่หามื้อเนาะล่ะ
อืม
โดย
มื้อนี้เอ้ยซื้ออันกล้วยทอดมาให้เนาะมื้อนี้เนาะ โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สุขุสุคนเนาะดูว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาวาสนาตอนเวลาเที่ยงเที่ยงๆเนาะมาเมื่อนี้สาวาสนาก็ได้เดินทางมาหาน้องลำไยเนาะหลังจากว่าสาวาไทยทำไปแล้วก็มีทาง FC สาวาสนาเนาะอยากได้เบอร์โทรบอกคือจังใดเนาะน้องมีโทรศัพท์อยู่บ่เนาะหรือจังใดสาวาสก็สิได้เอาเบอร์น้องขึ้นให้เนาะขึ้นกับบางที่ FC สาวาสอยากได้กับ ขึ้นก็อยากเป็นอ้ายฮักอ้ายหยังหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะหรือว่าอยากเป็นคนรู้จักถือสตากันเนาะคือจังใดเนาะเดี๋ยวสาวาสนาสิถามให้เนาะว่าน้องขึ้นมีโทรศัพท์เล่นบ่จังใดเนาะน้องขึ้นอยู่จังใดกินจังใดมื้อนี้ก็เป็นเวลาวันเสาร์สาวาสนาก็มาก็สิได้ให้น้องขึ้นอยู่เถียงนาจังที่ขึ้นอยู่เถียงให้เถียงนาเนาะขึ้นบ่ไปเฮียนเด้มื้อนี้เนาะถามบ่อนบ่ขึ้นบ่พักขึ้นก็ไปทำไปเฮียนก็สัมภาษณ์น้องขึ้นบ่ได้เนาะ โดยว่าก่อนอื่นสิไปติดตามรับส้มก็เป็นกำลังใจให้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายกาสิมาหาน้องลำไยในมื้อนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ่ยโดยป้าไปเบิ่งไปส้มหรือว่าไปทักทายสบายดีน้องลำไยเด้อว่าอยู่จังใดกินข้าวกินน้ำกันอย่างเด้เนาะโดยสบายดีเด้
โดยสบายดีเด้
สบายดีเด้อ
อ
อเนาะ
น้องละ
น้องลำไยเนาะลำไยเด้อลำไย
ลำไย
มีลำไย
อืม
ลำไยไหทองคำบ่แม่นไดลำไยน้องลำไยบรรกกใหญ่เนาะบรรกกวาย
อืมเป็นแน่ล่ะมื้อนี้ไม่ได้ไปทางใดบ่
บ่ได้ไปทางใด
อ่าเมื่อวานนี่เขาโรงเรียน
โดย
มื้อนี้วันเสาร์เนาะ
อืม
อืมดอกมะนา
เป็นเป็นพัก
พร
พักเขาโรงเรียนนั่นอยู่นะอยู่เฮือนเป็นประจำบ่คือจังได
ออกมานา
อืม
เลิกเรียนเอามานะ
โดย
รอบแรงบ่มานะ
โดย
อืมเจ้าก็มานอนนาอยู่ติ
อืม
โดย
คือบ่นอนเฮือนฉันน้องละ
อืม
บางมื้อเอา บางเทื่ออยากนอนก็นอน
โอ้อยากไปแต่หน้าเจ้านี้เมื่อหาบ้านนี่ก็ถือว่าไกลเติบตรงหลานเนาะ
เออ
โดย
โอ้เจะย่างบ่
เป็นหยังบ่
ย่าง
โอ้
อืม
อืม
เฮ้ย
ก็ถือว่าเก่งนะ
ขนาดขี่รถกันยังไกลเนาะ
แม่นรถถีบเจ้าบ่มีบ่ฉันน้องละ
มีอยู่แต่ของมันติดแปปะไว้เรือน
โอ้มันติดหัว
เออ
บ่มีเงินเปลี่ยนใช้ใหม่
อ๋อ
โอ้บ่มีเงินใส่เงินใส่
อยากได้อยู่เนาะคันใหม่เนาะ
บ่มีเงินเปลี่ยนใส่
โดย
เออ
อันย่างมานี่ก็บ่ได้เว้าได้ฮ้อนเนาะด่าคือแต่คือแต่แน่เนาะ
โดย
รถจักรเจ้ามีบ่
บ่มี
แล้วสิจักรยานก็ยังบ่มีเงินนั่น
อืม
ใส่ยางอยู่เนาะให้สิว่ามีรู้จัก
ยันว่ารถจักรของมันพอหน้าแล้วเด้ยันว่า
ว่า
อืม
มีบ่ของพ่อหน้าล่ะ
บ่มี
บ่มี
เพิ่นบ่มีเนาะ
โอ้ทั้งพ่อเจ้ากับพ่อหน้าเจ้าเด็เป็นคนทางใดน้องล่ะ
ก็ ก็ปกติแล้วเลาก็เป็น เลาก็เป็นมีคนนิสัยดีอยู่
บ่เอ่ยถามว่าเราเป็นคนทางใด
อ๋อ เป็นคนในบ้านนี่นี่ว่าบ้านคนละบ้านบ่ล่ะ
คนบ้านในบ้านนี่บ่หรือบ้าน
เป็นคนในบ้านตัวเอง
อ๋อ
อ๋ออืมอืมอืม
เรามายามใดเราก็บ่อยู่เนาะเราไปใช้ดอกนมื้อนี้น่ะ
เลาไปเฮ็ดทาน
อ๋อเพิ่นก็บ่ได้อยู่
อืม
อืม
หาเฮ็ดทานเลี้ยงครอบครัวเนาะ
อืมอืมอืม
โดย
แม่เจ้าอยู่อยู่แม่นบ่
ไป ไปเผาใช่นะน้องละ
โดย ไปเผาอยู่นาปะขาว
อื
อืมคิดว่าเผาอยู่หน้านี่เนาะ
ม
โดย
บ่มีไม้บ่มีอัน
ไม่บ่มีเนาะถ้าไปพุ่นก็จะมีไม่บ่ล่ะ
แม่น
โดย
อืมไปเผาแล้วก็ตอนแรงเราก็มานอนอยู่พี่
โดย
อืม
เวลาเพิ่นขายนี่เพิ่นก็ให้เจ้าอยู่บ่
ให้อยู่
อืม
ให้พ่อเราไปโรงเรียน
ให้เทื่อแสดงล่ะ
ให้เทื่อสิบเทื่อซาวแหล้วบางเทื่อก็
โอ้ย
บางเทื่อก็บ่ได้ให้
อืม
โดยว่าไปโรงเรียนเนี่ยเบิดมือเลยจักพันน้องละ
บางเทื่อสองสามพันนี่ล่ะ
โอ้คือถูกแท้เฮ้ย
อืม
ก็มีอยู่บ่แนวสองสามพันในโรงเรียนน่ะ
เครื่องของมันมันก็
มี
ก็ข้าวต้มขนมนิดหน่อยเนาะ
อืม
โดย
อืม
อืม
แล้วก็ขึ้นไปโรงเรียนกับมือนี่แสดงว่าเช้าพันนี่ก็กุ้มจนจะกุ้มอาทิตย์เนาะจนจะกุ้มเพราะว่าอันไปโรงเรียนมื้ออาทิตย์หนึ่งก็ได้ไปอยู่หามื้อแล้วล่ะ
อืม
โดย
วันนี้เอ้ยซื้ออันกล้วยทอดมาให้เนาะมื้อนี้เนาะเอาล่ะอะ
ขอบใจ
โดยซื้อกล้วยทอดข้างทางมาผากน้องเพิ่นอืม
ทางน้องกินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้ค่ะ
ยังบ่ได้กิน
ฉันตอนได้กินซ้ำ
โดย
คิดว่าสิกินกับหยังเกาะ
บ่มีแนวกินก็กินจ้ำแจ่วพริกไปแหละ
อ๋อทางน้องเพิ่นก็ไปแต่อีตนเนาะสาวาสเนาะ
โดย
บ่มีแนวอยู่แนวกินคันมีก็จำแจจำจุเพิ่นว่า
เห็นอยู่
อืม
ตอนเช้ากินกับหยังน้องดาจ้ะ
อืม
กินกับอันปั้นข้าวจี่ตอนเช้าน่ะ กับ
อ๋อ
อืม
ไข่
กินแบบ
อืม
ปั้นข้าวจี่ทาไข่บ่
โดย
อ๋อคือกินไปแบบนี้บัดตอนเว้นก็กินบ่มีแล้วกินกะจ้ำแจ่วจ้ำจุกินเนาะ
อืม
อืม
โดย
ทางแม่เจ้าก็มื้อเฮือนมื้อซ่านอยู่บ่น้องล่ะ
บามือเอาแล้วมื้อ
อ๋อ
เออเราก็มือกันเนาะ
เมื่อ
โดย
ถ้าก็เมื่อเจาะเบิ่งลูกเต้าไปโรงทำโรงเรียนแน่เนาะ
แบบคือทางแบบคือทางเราอันน่ะแม่เจ้าคือแต่เถียงเจ้าคล้ายๆแต่ติดกับอ่าพี่น้องบ่กับคนใกล้เนาะเถียงนาเนาะเฮานอนก็บ่ย้านปานใดเนาะ
โดย โดย
อืม
อืมอันเถียงอันนี้เพิ่นก็นอนบ่
นอน
นอนเบิด
โดย
เออ
ปกติกับแถวนี้ก็ยังมีป่าปื้อๆจะได้ยำค่ำยำคืนเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อยากย่านอยู่
บ่ได้ติดแม่นจะจันบ่น้องละฮะ
บ่ได้ไปติด
มันเบิดยามมันน่ะมั้งบ่มีห้องเนาะล่ะ
อืม
โดย
บ่มีตังค์บ่มีหยังแล้วเนาะไปติดกันเนาะ
อืม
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 โยต่างเออคือบ่คือบ่ได้ยินเนาะเฮามาก็เนาะปกติสิได้ยินเสียงเนาะ
เบิดยามน่ะ เบิดเวลาขึ้นเลย
อืมแบบเดือนได้จ้ะเพิ่นเซ็งเพิ่นสิงผักเฮียนหยังล่ะ
ประมาณอันเบิดเดือนนี้ก็เซ็ง
อืม
อืมเซ็ง
อ๋อ
คันว่าเซ็งนี่เจ้าก็ใช้ทึนใช้ฮ้อนี่เท่าใดน้องล่ะคันว่าเซ็งนี่
ขึ้นห้องได้เนาะ
แสนปลาย
อ๋อ
แสนปลายนี่พอบ่เอ่ยคิดว่า
ประมาณ
อะ คิดว่าสิพออยู่แหละ การอยู่การกินก็ไปพู้นซื้ออยู่ซื้อกิน ไปหาเซ็งก็
เออ
อ๋อ
เพราะว่าเอื้อยคิดว่าแสนหนึ่งนี่บ่พอได้ เพราะว่าเอื้อยประสบการณ์ก็คือว่าเอื้อยอ่าเซ็งมาเนาะ
แสนปลายพู้นแหละ
โดย
เพราะว่าเฮาก็ต้องใช้จ่ายเพราะว่าข้าวของมันก็แพงน้องหลาย
โดย
โดย
เพื่อเฮาไปเซ็งนี่เฮาใช้เวลาสามมื้อไปเซ็งนะ
ไปเซ็งอยู่บ้านพี่บ่น้องล่ะ
แม่นบ่เลย
โดย
แม่นไปเซ็งวันพินบ่แม่นคันว่าเซ็งอยู่บ้านเจ้าของมันสิบ่เบิดฮอดเป็นแสน
อ๋อ
โดย
นี่เพิ่นต้องไปขี่รถค่าขนาดนี้อีกเนาะ
แต่ว่าเฮาไป แม่นค่ารถจ้างรถเพิ่นไปอีกเด้
โดย
เอ้ยคิดว่ามันสิใกล้แสนหนึ่งนะคือเจ้าคิดมันบ่ถูก
โดย
บางทีน้องขึ้นกันยังบ่เคยไปเซ็งเนาะ
ต้องโลด แม่น
น้องก็บ่ฮู้กะเข้าๆไปสิซื้อเนาะ
อืม
แม่นนั่นแหละ
แต่ว่าเฮาการใช้จ่ายมันก็แพงสมัยนี้เนาะย่านเลยอีกเลยว่าหั่นนะ
เพราะว่าทางน้องนี่ชื่อว่าเฮียนมันจะวีซ่าจังล่ะมีมีมีวีซ่าหยังแหน่
วิชาภาษาลาว วิชาคุณสมบัติ วิชาคณิตศาสตร์ไปพู้นแหละ
หันเด
โดยหลายอย่าง
รวมเบิดจักวีซ่า
ประมาณสามวิชาแหละเพิ่นเรียนน่ะ
โดย
เออสามวีซ่าเนาะอังกฤษบ่ได้มีบ่
มี
หันเด
อืม
ก็ตกอยู่สี่วีซ่าหาวีซ่าผู้ใดกสิกรรมเด้
ยัง ยังบ่เคยเรียนวิชานี้นะ
เอ
ยังบ่เคยเรียนมาล่ะ
อศิลปะนี่ได้บ่บ่ได้เรียน
โดย เคยเรียนอยู่ศิลปะก็
หาเด็กกับศิลปะอืมแต่เพิ่นบ่ได้เข้าไปได้เซ็งดอกเพิ่นสิเซ็งอยู่ในบ้านเฮา
โดย
แต่ว่าการใช้จ่ายเนาะสมมุติว่าเฮาบ่เป็นแบบเพิ่นบอกสอนเฮาเฮาก็ต้องได้ซื้อน้ำซื้อในให้เพิ่นเด้
อืม
แม่นนะ
อืมคันเพิ่นบ่บอกเฮาก็บ่ฮู้บัดนี้
เพราะว่าขึ้นเมื่อยขึ้นโซนขึ้นกับเมื่อยข้อแห้งข้ออย่างเนาะ
แม่น
อีกอย่างก็เฮาหาคำตอบบ่ได้แบบนี้หั้นนะเพิ่นมาบอกซะผัดเพิ่นบอกเฮาได้เฮาผัดบ่มีหยังให้เฮาผัดซื้อน้ำให้เพิ่นกินซะ10,000 20,000แบบนี้หั้นนะ
โดย
น้ำก็
แม่นเด้อ หรือว่าเจ้าเฮียน
บ่ได้ถึกๆปานใดได้น้ำก็
เออแม่นหรือว่าเจ้าเฮียนแต่ละ
20 30
เดือนนี่
ส่งกับชาวพัน
อ่าคะแนนเจ้าได้
แม่น
แต่ละเดือนน่ะได้เท่าใดน้องล่ะได้ที่หยังอันดับที่หยัง
บางเทื่อ ระดับที่สองที่สามพู้นแหละ
เออก็ถือว่าเก่งอยู่
อืม
อืม
เนาะ
โดย
แม่นแม่น
เออก็ถือว่าเก่งเดี๋ยวคือทางน้องนี่เพิ่นได้ให้เราบ่ถอกบ่ทองอยู่บ่มีบ่บ่ทองก็อืมแบบว่า
ให้เลา
อีเดนเนาะ
<coughs> บ่ทองอีหยังเกาะซุมื้อนี่โรงเรียนข่อยมีนักเรียนดีบ่ก็เป็นบ่ตัวนี้จักเราบ่
พอได้อยู่ บางเทื่อก็บางอันก็บ่ได้
อื
โดย
มก็คือในตอน
ส่วนหลายบ่ได้ค่อยเล่า
โอ้ ก็คือก็คือตอนนี้เนาะทางน้องเพิ่นก็คือว่าอยากได้ทุนในฮอนไปหำไปเฮียน
โดยถ้า
ไปเซ็งเฮ็ดอะไรเนาะน้องหลานเนาะ
ไปเซ็งไว้เนาะบางทีมีโอกาสได้เงินก็สิไปเรียนต่อไปนี่เนาะถ้าบ่มีเพิ่นก็สิจบแต่ปห้าน้องวะ
อืม อืม
จบมาเอาน้องบ่
เพราะว่าทุนการศึกษาไปเรียนต่อบัดไปมอแล้วก็แพงค่าสุดค่าปึ้มค่าซออีกเนาะ
โดย
ค่าใช้จ่ายค่ารถค่าร่างค่าอยู่ค่ากินอีกบัดไปอยู่บัดในสังคมคนหลายได้หมู่โรงเรียนใหญ่เลยเนาะเป็นเรียนมอแหละเป็นสาวแล้วบัดนี้
แม่น
ก็คืออันน่ะทางน้องนี่เนาะแบบว่าเงินที่ว่าสิไปเซ็งหรือว่าสิไปเฮียนนี่สิไปเซ็งในเดือนที่มานี่สิมานี่น้องมีแล้วบ่
ยังบ่มี
ยังบ่ทันมีเนาะ
อืม ยังบ่ทันมีเทื่อ
อืม
ว่าซั่นจ้ะ
ยังบ่มีก็มีแต่ว่าหาทอนเวลากับ
ข้าวน้ำนี่
เดือดร้อนพ่อแม่เพิ่นแน่เนาะพ่อแม่บืนได้บัดนี้
ข้าวน้ำได้ใช่ละ ขายข้าวแล้วเนาะจากสอบหนึ่งตุ้ยรถได้นี่บ่
โดย
ข้าวก็พอกินอยู่บ่ล่ะ
ยากดอก
พอกุ้มกินอยู่
แต่ว่าหากคันถ้าขายก็บ่คุ้มแล้วติละขายหลายก็เนาะ
อืม
โดย
ขายขายหลายกระเบิดเนาะ
โดยในความพันน้องน่ะบ่ได้อยากออกจากดีบ่โรงเรียนนี่
บ่ได้อยากออกเลย
ยังอยากเรียนต่อ
โดย
ดีแล้วน้องละ
อืม
เพราะเพิ่นตั้งใจเพิ่นอยากไปมอเนาะ
อืมแม่นอยู่
แต่ว่ายากนำการศึกษาการเงินการค้ำนี่แหละการนี่แหละ
กับเงินนำคำ
แม่นอยู่มันบ่อำนวยเนาะ
อืมบ่อำนวยเฮาแบบว่าก็คือทางน้องนี่เนาะอ่าเพิ่นนี่คันที่เจ้านี่จะเรียนจบนี่อยากไปเป็นหยังน้องล่ะ
อยากเป็นครู
โอ้
น้องก็เลยอยากเป็นครู
มักในด้านนี้บ่
โดย
คันเป็นครูในสอนสอนในวิชาหยังมักเอ้า
สุ
มักวิชาภาษาลาว
โอ้มันเกี่ยวกับอ่าอิหยัง
ศาสนาเนาะ
หืมนี่
แสดง
อืมอยากไปเรียนก็เกี่ยวกับภาษาลาวเนาะ
โดย
โอ้ก็ถือว่าเพิ่นก็ตั้งใจตั้งมุกตั้งใจเนาะ
โดย
คาดว่าคณิตศาสตร์ก็เกี่ยวกับเลขกับเบอร์เนาะ
โดย
แต่ว่ามันก็มีหลายแผนกว่าซั่นซะเรียนกันเนาะ
นอกจากสมมติว่าบ่ได้อยากบ่ได้เป็นครูด้วยสะละมีบ่แผนสำรองแบบว่าสิเป็นอย่างอื่นโตหั้นนะ
มี
มีหยังบัดนี้
เป็นหยังวะนี่
อยากเป็นอั่น คนขายเครื่องขายของไป
โอ
นะ
อื
อ๋อ้
ม
อยากแบบว่าเกี่ยวกับมันการค้า
อยากว่าอยากเป็นคนรักของอ้ายบ่แม่นเนาะ
เกี่ยวกับบัญฝ่ายบัญชีเนาะอันนี้เนาะ
อืมหึ
โดย
ค้าขายต้องเกี่ยวกับฝ่ายบัญชีแบบว่าต้องเราต้องคิดไล่เก่งๆหั้นนะก็ได้น้องเพิ่นก็ได้อั่น
เออ เออแม่นแม่น
ก็ได้แบบว่า
เราว่าเราว่า
ขายเครื่องออนไลน์อย่างก็สำบาย
เราว่าคันบ่ได้เรียนต่อแล้วก็เกี่ยวกับโตที่แบบว่าค้าขายอยู่เฮือนอยู่ชานอยู่ที่เขาบ่ได้ไปเรียนต่อหั้นเด้
แบบนี้บ่ล่ะ
บ่แม่นสิเกี่ยวกับบัญชีซะว่า
โดย
อ้าวอย่าว่าขี้เรียนฝ่ายบัญชี
คันซั่นก็อยู่ธนาคารเอ่อ เรียนฝ่ายบัญชีใช่บ่
น้องอยากฆ่าอยากขายนี่เด้
หึ
อยากขายอยากขายเครื่องนี่แหละ
โอ้อยากค้าอยากขายเครื่องบ่แม่นเกี่ยวกับ
อืม
สาวาก็ยังคิดไปไกลพุ่นเนาะ
เรียน โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่น
คิดไปไกลว่าเรียนฝ่ายบัญชีไปพุ่นเนาะ
โอ้แล้ว เออ
อ้าวบ่ได้เป็นครูเลยเด้ <laughs> อยากเรียนเนาะ
ว่า ทั้งทั้งน้องนี่บ่ได้อันนะคันว่าบ่ได้เป็นครูก็อยากไปเรียนแบบประเภทเฮามีร้านค้าเป็นของเฮาเองนะค้าขายในเรือนในซานเนาะเนาะ
อืม
โดย
ขายน้ำปั่นบ่ขายเฟอขายหมี่หรือว่าขายของแห้งขายของชำเนาะ
โดย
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 มันก็สิได้กำไรดีเนาะ
ก็
ทางเรือนน้องนี่ก็ใกล้ใกล้ทางบ่
ไกลแบบมันเป็นซอยเข้าไป
โอ้ก็ใกล้อยู่หักทางเป็นซอยเด้บ่แม่นทางใหญ่แบบนี้หั้นนะ
อืม อ่า
โดย
ถ้าว่าเฮามีเงินมีทองหรือว่าเฮาแล้วก็ซื้อตามทางใหญ่ก็ได้เนาะบ่เป็นบ่บ่ยากเนาะเรื่องนั้นเนาะพอแต่มีเงินเนาะอืม
โดย โดย
อันอันดับแรกก็คือ
ก็ดีอยู่เนาะความคิดเพิ่นอยากเรียนอยากขายเครื่อง
หาเงินก่อน
คันสมมุติว่าทางน้องเนาะเรียนอยากเรียนจบฮอดมใดสักคันบ่ได้จบมเจ็ดน้องล่ะ
โดย
อยากเรียนจบฮอด ม. สี่
อืมคันว่ามสี่ถ้าได้ใบประกาศมันก็มีอีกขั้นตอนหนึ่งมันก็โอเคเนาะเนาะ
อืม
โดย
โดย
อืมเพราะว่าเขาคงจะโรงงานก็ได้เพราะว่าสมัยนี้ทางประเทศลาวเฮานี่อ่าเริ่มมีโรงจักรโรงงานเพิ่นเข้ามาอ่าสร้างหลายเนาะสะบัวเนาะก็ถือว่าหลายว่าซั่นจ้ะ
แม่น
ในน้องหลาก็ได้เห็นโทรศัพท์อยู่บ่
บ่ได้เล่น
เอาเป็นหยังน่ะโทรศัพท์เจ้า
อ๋อ
โทรศัพท์ตายแล้ว
อ้าว
อ้าว
อ๋อก็มีท่ะ
เป็นหยังคือตาย
มันเก่าแรงเลย
เก่าแห้งเนาะ
ตั้งหลายปีแล้ว
อืม นั่นแหละก็คือสาเหตุที่ว่าบางคนมันก็จะได้เฟซไล่ๆน้องว่าอยากมีการช่วยเหลือเขามาทางน้องแต่ว่าทางโทรศัพท์น้องน่ะเสียเนาะ
อ๋อ โดย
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 เออเดี๋ยวน้องเออเออก็สิบอกเพิ่นเด้อแต่เด้อมื้อนี้เข้ามา
เพราะว่าทาง FC เพิ่นถามหาได้เนาะว่ามืออยากได้เลยน้องลำไยว่ะเดี๋ยวมามื้อนี้ก็เลยมาถามมึงเลยว่าน้องก็ได้เด่นอยู่บ่เนาะก็สิถามให้ของใจได้ว่าโทรศัพท์เพิ่นเสียหรือว่าตายไปแล้วว่ะ
อืม อืม เนาะโทรศัพท์ตาย
ก็เลยบ่มีเงินซื้ออีกเลยบัดนี้เนาะลองละ
โดย
อืมน้ำมดแดงดุ
อืม อืมหมดสม
มดชมลายเนาะแถวนี้ เพราะว่าอยู่กลางป่าเลยเด้นี่
ค่อยโทรศัพท์เพิ่นก็ถือว่าเฮียเออบ่แม่น
โดย เพ
ถือว่าเพพังว่า
อืม
โดยก็ซื้อมาได้หลายปีแล้วบ่น้องละ
ซั่นซะเนาะ
โดย
อืมเนาะ
เป็นของเจ้าเองบ่หรือว่าของพ่อเจ้า
ของแม่แล้วเอาก็เลยเล่นนำกันกับเลา
อื
เออ
ม
บัดนี้คนในครอบครัวน่ะก็บ่ได้มีโทรศัพท์เลยบัดนี้นะ
โดย
อืมโทรศัพท์เครื่องเดียวกับเพพังซ้ำเนาะ
ก็บ่ได้สื่อสารหยังบ่ได้ฮู้หยังเนาะบัดนี้มีแต่นำเอาอย่างเดียวเนาะ
หลายปีเด้เนาะ
โดย
อยากได้อยู่บ่น้องหลาบ
อยากได้อยู่
อืม
เพราะว่าไว้โทรหันโทรนี่เนาะโทรญาติพี่น้องหมู่คู่เนาะ
อืม
มันเป็นหันเป็นนี่ก็ยากเลยบ่มีโทรศัพท์อยู่ในป่าครับ
อืมเนาะ
รถก็บ่มีเนาะ
รถก็บ่มีรถถีบกับเพก็บ่ได้มีเงินแปลงว่ะตีนหัว
ยากอีก อื ม
น้องเพิ่นก็ย่างอย่างเดียวแล่นฮ้อนย่างมุบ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 มาได้เนาะ
อ่าเนาะทางเราก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องเด้อเนาะ
ตั้งใจให้น้องเนาะ
ให้เซ็งให้ได้เนาะเขาว่าเซ็งกันเนาะให้ผ่านว่าสิให้ขึ้นม
โดย โดย
เนาะถ้าเขาก็สิบ่รบกวนทางน้องเพิ่นเนาะอีกอย่างมันก็แดดแล้วเนาะ
แม่นแม่น
โดย
ให้น้องเพิ่นไปพักผ่อนอืม
พักผ่อนเนาะให้กินข้าวกินน้ำตอนเที่ยงแล้วเนาะ ให้อันเรียนเก่งๆเด้อน้องหลาเด้อสู้ๆหั่นแหละเนาะ
โดย
เซ็งให้ได้เนาะ
โดยเสียงกันได้เนาะ
โดย
อืมๆ
อ่า
ตั้งใจเรียนเนาะ
เป็นกำลังใจให้
อืมมื้อหน้ามื้อในมาเยี่ยมยามใหม่
โดย โดย
โดยอาสบาย
โดยอ่าสบาย
สบายด
ดีน้องละ
ดี
ีนังละสบายกับมาโอมาลมกับน้องเพิ่นจะอยู่ในป่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะหน้าเพิ่นก็เป็นป่าป่าดังเทียงหลังบ้านดังเทียงหน้าเพิ่นเนาะเพราะว่าก็เลยเป็นทางหอมน้องน้อยๆเนาะทั้งพุ่นก็เป็นทงหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยดังจากได้โอได้ลมกับน้องเพิ่นเนาะหรือว่าน้องกับแม่ก็ยังความฝันกันก็ยังอยากไปเฮียนไปทำเป็นครูถ้าไม่ได้เป็นครูก็แบบค้าขายแบบนี้เนาะขายหยังก็ได้ที่ว่าเกี่ยวกับค้าขายเนาะ
สบาย
ถ้ามีทุนมีฮอนฐานะพ่อแม่พี่น้องไทยไปเฮียนความฝันบ่เป็นจริงเฮียนบ่จบแบบนี้เนาะหรือว่าบ่มีทุนการศึกษาไปเฮียนต่อน้องก็อยากจะออกมาค้าขายเป็นแบบเป็นเวียกของตัวเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะการน้องเพิ่นก็เป็นพ้นผู้หนาหักอยู่แต่ก็อยากทำอยากเฮียนปีหน้าเดือนหน้าเนี่ยก็สอบก็เซ็งแล้วเนาะเงินคำที่ใช้จ่ายการสอบการเซ็งก็บ่มีแต่ละมื้อน้องเพิ่นก็ย่างมาตามทางตามอย่างแบบตามป้าไปนี่เนี่ยพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่า ทางก็แบบว่า เปรียวอยู่พอสมควรน้องก็ย่างมาหน้าแต่ละมื้อเนาะเลิกเรียนแล้วก็รถถีบกับตีนแปรตีนนั่นก็บ่มีเงินสอบเงินแปลงเห็นว่าเนาะก็น่าสงสารในดูน้องเขาอยู่โทรศัพท์ก็มีเครื่องเดียวเวิดครอบครัวเนาะก็เพไปแล้วก็บ่มีโทรศัพท์ถือว่า FC สาวาสนาก็โทรมาขอเฟซขอน้องขออันเบอร์ย่องน้ำใยเนาะขอไลน์ขอหยังก็คือว่าบ่มีเนาะเนื่องจากว่าอยากซอยเดืออย่างใจก็ติดต่อมา หาสาวาสนาได้เนาะยินดีสิเป็นสะพานบุญให้ก็ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นบ่มีเฟซมีไลน์ที่สามารถที่สื่อสารได้โดยตรงเนาะมาในมื้อนี้กับสาวาสก็ถามแล้วน้องเพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์เพไปแล้วมันใช้งานแต่โดนในโทรศัพท์กับกะเพได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ก็เป็นกำลังใจให้น้องลำไยในอยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะให้น้องลำไยเขาได้เรียนแบบต่อไปให้อย่างน้อยก็ให้จบม .4 เห็นว่าเนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจบม .7 เพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะได้มีวุฒิการศึกษาจะได้เข้าลงจากโรงงานก็ได้เนาะเพราะมีเวียกการงานทำดีกว่าสิบ่อยู่ละล่าแบบนี้ก็บ่มีประโยชน์หยังเนาะอนาคตเพิ่นก็ยังไกลเนาะโดยขอบคุญขอบคุณเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC สาวาสนายรายที่ติดตามรับชมถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อบ่สักคนเนาะ โดยสวัสดิ์ก็จะขอตัวลำลากลับบ้านสักก่อนเนาะเป็นเวลาถึงเที่ยงก็ฮ้อนแดดแห้งแห้งมื้อนี้สิได้จบคลิปไว้ซำนี้เลยสิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี.